สวัสดีค่ะ
ตุ้มโฮม
อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่
เดี๋ ยวจะเป็นตุ้มโฮมหมาอีกแล้ว
นี่ ผมหัวหมาก็มีบ่
หัวข้อผิดพลาดลุง
อ๋อก็วันนั้นนะที่ลุงกินหมูกระทะไง หมาตุ้มโฮมทั้งนั้นอ่ะ
มากระทะบ่
<laughs> จะบอกว่ามาตุ้มโฮมแต่มันมีหอหีบนำหน้า
เออ
อ๋อแล้วเป็นหมาตุ้มโฮม
จ้า
ตุ้มโฮมหมานะ <laughs> ออกเบิดบ่ออกทุกต้นแล้วบ่
นี่ยังคะ
มารีสอนเนาะ หลังหอพระน่ะ
กับมีบางต้นอยู่ที่มันมีออกลุง
ยังบ่ทันออกบ่
อืม
ยิกเบิ่งยังสดบ่
จ้า แล้วมันสิรอดอยู่
โอ้ยนี่น่ะมันเอาแห้งมันยังออก เจอน้ำฝนยังก็ปงนะ
กำลังโป่งอยู่
เจอน้ำเช้าแรงเช้าแรงบ่ทน เช้าก็แรงเช้าก็แรงบ่ต้องฉีดมันหลาย ฉีดพอดีพอดีกระตุ้นมันน่ะ
ค่ะ โอ้ลุงกินข้าวท่าทางอร่อยนะวันนี้ อ้าว มาแล้ว รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว เอารางวัลมาส่งค่ะ
เอาให้เขา อ้าวว่าเศร้าค่ะ
บ่ได้เศร้าจักเทื่อค่ะ
ว่า เอารางวัลยังมาให้มันเนี่ย
เอารางวัลที่หนึ่ง
ว่าคือกันไปเลยเนาะ
เอาคือกันเบิดทำอะไรแฮงดีใจหลาย รวยพร้อม ผู้ขายก็รวยผู้ซื้อก็รวย
ผู้ใดมากกันเอารางวัลที่หนึ่งมาค่ะ
ได้แต่รางวัลที่สี่บางหัน <laughs> โอ้รางวัลที่ห้าแม่หลวงตา
เนี่ยเลขก็ได้บ่มีได้592เนี่ย
592มีแต่52 32
592กับ50
โอ้ไก่สิหมดแล้วเนาะคอนแล้วเหลือแต่รางวัลที่หนึ่งบ่
ค่ะ
มาแม่ประดาแต่ละวันที่หนึ่งมาแม่
ไม่ได้ค่ะเลข50
592บ่มี592กับ50นะ เลขท้าย50กับ92เห็นมีบ่ในกระเป๋าอยู่เด้เอาออกมาไหม เอาจงไว้หยังในกระเป๋าน่ะ บ่มีบ่592
จะหาศูนย์
เออ50เอานั่น
เอาขึ้นแพงแท้
โอ้เสื่องไว้ในกระเป๋าด้วย
เอาขึ้นแพงแท้นี่คือแพงเลยมันร่วงเลยน้ำก็สวย
มีเพลงอย่างอีกเขาว่าเพราะว่าเอารางวัลที่หนึ่งมาให้
เอา
เออ
บุญวาสนาลุง
เอามาให้เพิ่นยังเสื่องไว้ในกระเป๋าอีกเนาะ
มาถามหามาเสื่องไว้ในกระเป๋าพุ่นน่ะ
บ่อันเลขเจ้าของเอาไว้เองค่ะ
โอ้ยเนาะเจ้านี่
ไว้เลขหน้าก็สวยด้วย929
นี่
052
คือจะมีเงินจ่ายเนาะบัดนี้เนาะ
บุญวาสนาไผมันเจ้า
เอาไปจักใบว่าซั่น
8 ล้านบ่ค่ะ
อ่าน เขาว่าเอาไว้ผัดให้แบ่งให้ใบหนึ่งผัดบ่เอาบ่ผัด
เอาผู้เดียวเลย
แม่ค้าก็ได้กระเป๋าดูมั้ย
โอ้
บัดแบ่งให้ผัดบ่เอาดอก
เอารางวัลที่หนึ่งมาให้ลุงแล้ว
ถือมาบัดนี้นั่นเด้เจ้าเสียใจได้ก็ถือมาบัดเขาให้ตั้ง6 ล้านนั่นเหรอ
เสียใจบ่เสียใจ
สาธุเด้อขอให้
บ่มีรางวัลที่หนึ่งดอกนี่นะ
ลุงช่างสมหวังสักที
รางวัลที่หนึ่งอยู่ห้องผมพุ่น
โอ้
ขอให้ลุงช่างสมหวังสักทีเถ
อันนี้บอกสร้างกัน
วันที่หินึ่งรับรองว่ามาขายมือเดียว
ด
มึงก็บ่เสียกูเลยเนาะ
หมดทุกเลย หัวให้
เอ้าเขาก็บอกเขาก็ตีไอ้เทคโกจากของกันอ่ะ
8 ล้าน
ไอ้วิธีที่โกง
โอ้กระตึกแล้วมาทีนึงเนี่ยมึงบ่ได้มึงได้เศร้านอนเว้นเลยนี่
จ้างคนมาเฮ็ดแทนบ่ลุง
วาย สร้างนอนอยู่สร้างก็ได้นอนลงไปแต่แค่ขอให้มันแล้วก่อนเดือนธันวาแล้วเหรอ บ่มีเงินจ่ายนะบัดนี้ ห่วย มีแต่แสนกีบเอาอยู่บ่
ไม่อยากเขียนข้าวอยู่ท้อง
เอาบ่แสนกีบนี่
ใส่บ่เป็น
นั่น มาเพราะว่าเมื่อกี้ผัด
ใส่บ่เป็น
เอา
ก็ข่าวไม่ใช่สร้างกูนะ
ยังบ่ได้เงินฟัง
เอาก็นี่แสนกีบอยู่ไง
เงินดอลลาร์
บาทละค่ะมูลค่านี่
30 กว่าบาทได้มั้ง200 กว่าบาทเองนะ200 กว่าบาท เมื่อนั้นก็ซื้อแต่เจ้าหนึ่งเจ้าไว้ใส่ดอกรางวัลที่หนึ่งคือกันนั่นน่ะว่าซั่นว่า
ไม่ได้ตรวจเบิ่งเลยเนาะลุง
โอ้ยเดี๋ยวเนาะ
ว่าสิว่าให้ลุงตรวจเบิ่งอยู่
นี่แล้วก็ว่าวันที่รางวัลที่หนึ่งคือกันเราว่ามาเมื่อไหร่วันนี้ อันนี้แหละรางวัลที่หนึ่งเราว่าเมื่อนี้เจ้ามากอะอันนี้แหละรางวัลที่หนึ่งเจ้าว่าได
เนี่ยไข่นี่คือ50ค่ะ
แน่
นี่นะนี่นะนี่นะอัน
นี่
จ้า
ผู้นะ ว่าตีเขาโกเจ้าของบัดนี้เอาคนละใบซะเจ้า เอาไว้ใบหนึ่งบ่เจ้า อ่านบ่เอาไว้ได้บัดนี้
ถ้าเอา
ฮันก็ยังว่าให้เจ้าใบหนึ่งก็เอาสองใบยังมา
เอาเบิด
เอาเบิดโหลดลุงเอาเบิดโหลด
ได้พ่อใส่พ่อใจ
เขาเอามาให้ลุงพอแห้งแล้ว
ไม่มีหลายปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ เบิ่งก่อนถ้าว่าจำหน่ายแล้วค่อยบ่ให้เมื่อเด้ค่อยว่าจำหน่ายแล้วเนี่ย
โอ้บ่ได้มาขายอีกแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ให้ไปใส่เลย
บ่ได้มาขายอีก
เอิ้นดาบปิกมาเลย
จัดการเลยนี่
จัดการโอ้
หนามันก็สวยๆเด่น
โหแน่เบิ่งดูเบิ่งจำหน่ายบ่เนี่ย แง่โอ
มีจำหน่ายไป้ซื้อ
มีจำหน่ายเนาะโอ้
อุดรก็ได้นะคะนี่
ถ้ามีบอกว่าจำหน่ายแล้วเดี๋ยวโตเจ้าบ่ได้เมื่อครับเจ้า
หนาตั้งเนาะ ไปขึ้นน้ำเสียไอ้โชคดำเนินเด่น
เสียใส่เสื้อสู้ลำเนินข่อยคือโอ้
ชัยวัดเสียชัยวัด
เสียใจวัด
รับขึ้นรางวัลที่หนึ่งค่ะไปซื้อน้ำยาเสียได้
เอาเจ้าฟ้าวมันบ่ได้นี่
ว่าเราเมาให้บ่แผ่น
ว้าวว่าเขาเมาให้บ่ซั่น
เมาให้บ่แผ่นค่ะขอบคุณค่ะ
เอา ใส่เป็นบ่อันนี้บัดนี้
อันนี้
อ่าน
ใช่ง่ายขนาดนี้
ครับผม โชคดีครับ
อย่าลืมด้วย292 50เนี่ยรางวัลที่หนึ่ง
เออ เจ้าจำไว้โลด
จ้า
จำเอาเลย100,000
จ้าสาธุ
ไปเจ้าแค่แสนเดียวนะ
โอ้ย
บอกคือว่าได้อยากได้หลายกว่านั้นเขาบ่ให้ได้
บ่
รับปากแม่เออก็ถือ
ว่าขอแต่ว่าโอ้นี่แหละแผงนี่แหละผมถือแผงนี่แหละว่าซั่น
ถึงแพงนี่พวกใครเจ้า100,000
เมาลงเมาให้เลยค่ะ
เจ้ามาเอาเออ เจ้าจำแม่นมันนั่นว่าเจ้าเลขเจ้าเนาะ ที่เขาถือหลายอยู่3127
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ว่าไง ลอตเตอรี่ที่เหลือน้ำอีกมันได้นอนเนาะ
สวัสดีค่ะ